จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งที่นั่นก็ได้มีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ภูสองชั้นนะครับที่อำเภอตระการพืชผลซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็มีนักท่องเที่ยวแห่ไปขอพรนะครับกับหลวงพ่อสีชมพูเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ที่บ้านบาหอยตำบลถ้ำแค่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนายสุรพันธ์ดิษมานรองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ภูสองชั้นซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นภูเขาหินและถ้ำหินมีพื้นที่ประมาณ 1,000 ไร่นะครับสวยงามทีเดียวมีพันไม้นานาพันธุ์อาทิไม้เต็งไม้รางไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้พยุงรวมทั้งสัตว์นานาชนิดเช่นเม่นไก่ป่ากระแตลิงและพืชสมุนไพรกว่า 100 ชนิดนอกจากนี้ยังมีน้ำตกในช่วงฤดูฝนที่สวยงามจึงมีการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้จากการศึกษาทรัพยากรธรรมชาติพร้อมทั้งสร้างจิตสำนึกรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแก่นักเรียนนักศึกษาประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปตลอดจนเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย ส่วน